สวัสดีครับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนู อู้ดลู่ดหน่อไม้ครับ นี่นะครับหน่อไม้หั่นแล้วครับต้มไปแล้วครับอู้ดลู่ดหน่อไม้ เครื่องจะมีข่ามี ตะไคร้ใบมะกรูดครับ น้ำยานางครับ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดนำกันครับพี่น้อง นางเดือดแล้วครับพี่น้องเอาตะไคร้ใบมะกรูดลงไปครับ หน่อไม้ลงไปครับ อืม เกือบบ่ทันเลือดเมื่อกี้เนี่ยปุ๊บๆเลย แล้วที่ลายตาครับพี่น้องมือเดียวครับ ยานางใส่เลยครับพี่น้องเอา บอกผิดบอกถูกครับ ปลา ปลาใส่ครับ ตัวจัดการครับ ปรุงเครื่องเลยครับพี่น้อง ปรุงปรุงรสครับรสดีใส่ลงไปครับ น้ำตาลครับน้ำตาลทราย แดงครับ สองช้อนครับ แป้งนัวครับใส่หลายแซ่บหลายเนี่ย ครับ อู้ดลู่ดหน่อไม้ อู้ดลู่ดหน่อไม้ครับ แบบบ้านๆครับ ชิมมั้งครับชิมมั้ง อืม สวัสดีครับเดี๋ยวตุ๋นไปอีกสักพักครับ ให้เครื่องมันเข้า เนื้อครับ ครับ ตุ๋นจนน้ำแห้งเลยครับพี่น้อง ชิมอีกครั้งครับ อืม เจ้มจ้นดีจังครับ เสร็จแล้วครับพี่น้องมากินพร้อมกันครับ อุดรูดน้ำไม้ครับ กินกับแจ่วปีครับ นะครับพี่น้องเสร็จแล้วครับนี่ครับ อุดรูดหน่อไม้ครับ กินกับแจ่วกะปิครับครับแจ่วกะปิ มีปลา ปลาขยงครับปลาขยง ขยงทอดครับนะครับ
แยง
แกงขี้เหล็กเรือครับ จากเมื่อวานครับ มาครับแซ่บๆกันครับพี่น้อง สดน้ำมันฮ้อนจิ้มน้ำพริกกะปิครับ
ครับกินเลย.